กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนู แกงคั่วปลาช่อนแดดเดียว มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราในวันนี้นะคะ ก็คือปลาช่อนแดดเดียวค่ะ ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ เราก็จะนำเขานะคะ มาย่างนะคะ เพื่อให้เพิ่มความแห้งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มเรื่องของความหอมด้วยค่ะ เมื่อย่างปลาช่อนแดดเดียวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำปลาช่อนนะคะ มาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ พอดีคำค่ะ นำพริกขี้หนูนะคะ มาหั่นสไลด์ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะนำหางกะทิมาตั้งไฟนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดกับหางกะทิค่ะ เมื่อหางกะทิกับพริกแกงเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวกะทินะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะตั้งไฟไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เริ่มเดือดค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ฟักลงไปค่ะ นำฝานะคะมาปิดไว้ก่อนนะคะ รอจนฟักสุกดีค่ะ เมื่อฟักเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หรือถ้าใครชอบผงปรุงรสนะคะ ก็สามารถเพิ่มผงปรุงรสลงไปได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ใส่ปลาช่อนลงไปได้เลยค่ะ และก็ตามด้วยพริกขี้หนูสดที่หั่นสไลด์แล้วลงไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ใส่ใบโหระพาที่เด็ดแล้วลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ